เข้ามา เข้ามา เข้ามา
Happy
ว้าย
Happy
To you.
ว้า
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday,
Happy birthday,
Happy
birthday to you.
เอาเป่า
เป่า เป่า เป่าใกล้ๆ ว้า
เฮ้
เอามือมาตัด บาดนี้เฮ็ดได้แล้ว เฮ็ดนั่น
โอ้ย
วันเกิด
วันเกิดครั้งแรกวันนี้ ฮะ
ไปแล้วเร็ว
บ่ได้เฮ็ดแล้ว
ขนาดปู่กับยายมันยังบ่มีวันเกิด <laughs> โอ้ย ได้จัด ปู่กับยายก็ยังบ่ได้จัดวันเกิดจักเทื่อ มีแต่เด็กน้อยรุ่นใหม่อะ ผู้เฒ่านี่จักวันเกิดบ่ จักก็บ่มีลูกหลานบ่จัดให้
บ่มีเลย
บ่มีเลย
ผู้เฒ่าบ่ฮู้จักวันเกิดดอก
บ่ฮู้เลย
เจ้าเคยมีคนจัดให้วันเกิดอยู่บ่ ฮะ
แล้ว
กินเอาอันไหน เอาหัวใจไหม
เอาหัวใจ จักร้อย
100 กว่าบาท 200 บาท อันนี้
มื้อวันเกิดเจ้าของ มื้อนี้วันหยังอ่ะ
ว่ามื้อนี้วันพุธ พฤหัส
มื้อนี้วันพฤหัส
พฤหัส มื้อนี้วันศุกร์
พฤหัสที่เท่าใดมื้อนี้
ที่ 21 บ่
20
20 21 เอาเฮ็ด
20
เอาเฮ็ด
20 กินเกิด 20 ตัวการ์ตูน
แข็งเลยมันเย็น
โอเค โอเค
มันมีตู้เย็นไหมอยู่ ตู้เย็นเขาจอดต้านมาเลย มีงัด
วันเกิดไผวะ
เกิดที่นี่
มึงไปกินบ่เบิดก็แบ่งหมู่แบ่งพวกกินน่ะ
มึงสิหาผ้าผูกแขนให้ลุงผูกให้ป้าผูกให้อยู่ดีแม่บัดนี้
เอ้ย ฮะ วันเกิดจินนี่ วันเกิดผู้เฒ่ามีบ่
เขาว่าสิฆ่างัว ว่าสิเอาคนละครึ่ง เขาว่างัว 7,000 ไปเบิ่งกัน ไปชวนแบบว่าบ่ไป มื้ออื่นก็บ่ว่า นี่งัวอยู่คุ้มห้อง งัวอยู่วัดป่า
งัวอยู่วัด
เอาคนละครึ่งเลย เขาก็บ่ไปดอก มันเขาฆ่า
เอาเลย
เขาว่ามึง